สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง เกมรุกในรับข่าวลือข่าวเสี้ยมเจาะเพื่อไทย ผลสะเทือนจากการเลือกตั้งเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม กำลังปรับฉากทัศน์ใหม่ในการเมืองไทย เมื่อกว่า สิบสี่ ล้านเสียงเลือกก้าวไกล สะท้อนให้เห็นถึงอาณัติของประชาชน เด่นชัดยิ่งว่า ปรารถนาเห็นนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรี มากกว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา มากกว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ จากสถานการณ์และการตัดสินใจในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม จึงนำไปสู่สองแนวรบทางการเมืองอย่างเด่นชัด หนึ่ง รุกอย่างต่อเนื่อง หนึ่ง รับและถอยอย่างต่อเนื่อง การดึงพรรคเพื่อไทยพรรคประชาชาติ พรรคเสรีรวมไทยพรรคไทยสร้างไทย พรรคเป็นธรรมพรรคเพื่อไทยรวมพลัง และพรรคพลังสังคมใหม่เข้ามา คือแนวรุกอันทรงพลังจำนวนกว่า สามร้อยสิบ เสียง เพื่อสร้างความชอบธรรม ภายในการรุกอย่างต่อเนื่อง จากการตั้งพันธมิตรแห่งแนวร่วม แปด พรรค ทะยานไปสู่ความพร้อมในการลงนามร่วม เอ็ม โอ ยู ตลอดสองรายทางก็ปรากฏแนวต้าน เป็นแนวต้านอันทรงกลิ่นอายแห่งการเมืองเก่าออกมาอย่างเด่นชัด ผ่านข่าวปล่อยที่ยิ่งปล่อย ยิ่งวิวัฒมาลา ไม่ว่าในเรื่องโควตา ไม่ว่าในเรื่องรัฐมนตรี พันที่มีการหยิบยกตำแหน่งประธานสภา อันเป็นด่านแรกก่อนนำไปสู่การเสนอชื่อ นายกรัฐมนตรีก็คึกคัก เสียมระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกล ตามมาด้วยข่าวปล่อยถึงขั้น พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณจะวางมือ และนำไปสู่การยุบพรรคพลังประชารัฐ เป้าหมายเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของเพื่อไทย ไม่ว่ากรณีจะแย่งชิงตำแหน่งประธานสภา ไม่ว่ากรณีวางมือโดยพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ เพื่อยุบพรรคพลังประชารัฐ แวดล้อมอยู่โดยรอบเพื่อไทย ต้องการให้เกิดความหวาดระแวงต่อพรรคก้าวไกล ต่อการรุกเข้าไปยังตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ยิ่งกรณียุบพรรคพลังประชารัฐ ยิ่งวิลิศมาหลา นี่ย่อมเป็นไพบูลย์โมเดลประสานเข้ากับธรรมนัสโมเดล เพื่อก่อให้เกิดการแปรเปลี่ยนในเรื่องคณิตศาสตร์ทางการเมือง ทำให้พรรคเพื่อไทยเป็นพรรคอันดับหนึ่ง นี่ย่อมมาจากค่านิยมในกระแส นี่ย่อมมาจากค่านิยมในกระสวนการเมืองเก่า นี่ย่อมท้าทายและทดสอบพรรคเพื่อไทยไปด้วยในขณะเดียวกัน แย่ลงไปภายในเชื้อมูลที่ก่อวอร์ดอยู่เดิม คำยืนยันจากปากนายแพทย์ชลน่านสีแก้วและนายประเสริฐจันทระรวงทองจึงทรงความหมายเป็นอย่างสูงนั่นก็คือยังยึดมั่นอยู่กับข้อตกลงร่วมพันธมิตรระหว่างพรรคก้าวไกลพรรคเพื่อไทยพรรคประชาชาติพรรคเสรีรวมไทยพรรคไทยสร้างไทยพรรคเป็นธรรมพรรคเพื่อไทยรวมพลังพรรคพลังสังคมใหม่ผนังทองแดงกำแพงเหล็ก ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชนออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ